ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์วันนี้จะอ่านพุทธวจนะฟังในเรื่องผู้ตั้งอยู่ในเสขภูมิในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับคู่มือโสดาบันหน้า236จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่19หน้าที่303ข้อที่1032 พิกุทั้งหลายปริยายที่ภิกขุผู้เป็นเสขะอาศัยแล้วตั้งอยู่ในเสขภูมิพึงรู้ว่าเราเป็นพระเสขะมีอยู่ภิกุทั้งหลายปริยายที่ภิกขุผู้เป็นเสขะอาศัยแล้วตั้งอยู่ในเสขภูมิย่อมรู้ว่าเราเป็นพระเสขะ เป็นไนพิกขุผู้เป็นเสขะในธรรมวินัยนี้ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่าหนีทุกหนีทุกข์สมุทยัยหนีทุกขน์นิโรธหนีทุกขน์นิโรธขามิหนีปฏิปทาพิกขุทั้งหลายปรายายแม้นี้แล ที่ภิกุผู้เป็นเสขะอาศัยแล้วตั้งอยู่ในเสขภูมิย่อมรู้ชัดว่าเราเป็นพระเสขะภิกุทั้งหลายอีกประการหนึ่งภิกุผู้เป็นเสขะย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าสมณะหรือพรามอื่นภายนอกจากาศาสนานี้ ซึ่งจะแสดงธรรมที่จริงแท้แน่นอนเหมือนพระผู้มีพระภาคมีอยู่หรือพระเสขะนั้นย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่าสมณะหรือพรามอื่นภายนอกจากศาสนานี้ซึ่งจะแสดงธรรมะที่จริงแท้แน่นอนเหมือนพระผู้มีพระภาคไม่มีภิกขุทั้งหลาย ปรยายแม้นี้แลที่ภิกขุผู้เป็นเสขะอาศัยแล้วตั้งอยู่ในเสขภูมิย่อมรู้ว่าเราเป็นพระเสขะภิกขุทั้งหลายอีกประการหนึ่งภิกขุผู้เป็นเสขะย่อมรู้ชัดซึ่งอินรีห้าคือสัตทินรีวิริยินรีสตินรีสมาทินรี ปัญญียีอินทรีห้านั้นมีสิ่งใดเป็นคติมีสิ่งใดเป็นอย่างยิ่งมีสิ่งใดเป็นผลมีสิ่งใดเป็นที่สุดพิกขุผู้เป็นเสขค่ะยังไม่ถูกต้องสิ่งนั้นด้วยนามากายแต่เห็นแจ้งแทงตลอดด้วยปัญญาพิกุทั้งหลาย ปรยายแม้นี้แลที่ภิกขุผู้เป็นเสขะอาศัยแล้วตั้งอยู่ในเสขภูมิย่อมรู้ว่าเราเป็นพระเสขะ